กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้อิสราเอลได้โจมตีกลุ่มฮามาสทั่วฉนวนกาซาเลยแล้วก็ระบบไอออนโดมก็สามารถสกัดวัตถุบินต้องสงสัยที่มาจากกาซาได้ด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานอีกว่าอิสราเอลได้โจมตีทางอากาศใกล้กับกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียทำให้สังหารที่ปรึกษากองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือ IRGC ของอิหร่านด้วยค่ะ กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF เปิดเผยว่าได้ปฏิบัติการโจมตีต่อสู้กับกลุ่มฮามาสในเมืองข่าน ยูนิสเมื่อวันพฤหัสบดีและทุกพื้นที่ของฉนวนกาซาด้วยโดยทางตะวันตกของเมืองข่าน ยูนิสกองทัพภาคพื้นของอิสราเอลสามารถสังหารฮามาสได้ ยี่สิบ คน
היום,
อีกทั้งยังจู่โจมเข้าไปในฐาน
ה-עשרים ושמונה לראשון אלפיים עשרים וארבע,
ของฮามาสอีก หลายแห่งและสามารถยึดอาวุธ
אנחנו מסיימים את הפרק שלנו במלחמת חרבות הברזל.
ได้ อีกทั้งยัง มีการโจมตีทางอากาศใส่อาคารหลาย แห่งที่กลุ่มฮา
מלחמה בה פגשנו את הרוע, השנאה
มาสใช้การตลอดฐาน สำหรับยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถัง
והצד הפחות יפה של האנושות. במלחמה זו הבנו את חשיבותו של צה"ל.
นอกจากนี้ IDF ก็ยังชี้ว่าสามารถรื้อปล่องอุโมงค์ฮามาส
המשימה זו תמה והמלחמה רחוקה מסיום.
ได้อย่างน้อย เจ็ดสิบแห่งด้วย
כשניקרא נהיה שם.
ส่วนทางตอนกลางของฉนวนกา
יחד,
ซากองทัพเรืออิสราเอลได้โจมตี
ראש בחיל כוחנו לכולם.
ตลอดแนวชายฝั่งเ
גאה ואוהב את כל אחד מכם,
พื่อสนับสนุนกองกำลัง ภาคพื้นใน
ועבורי זו זכות גדולה לפקד על הגדוד.
พื้นที่ ขณะที่ในค่ายชาตีทางเหนือของกาซา
למשימתכם. סוף.
IDF บอกว่าสามารถสังหารนักรบฮามาสได้มากกว่า สิบ นายเลยทีเดียว ขณะที่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา IDF ก็บอกอีกว่าไอออนโดมสามารถสกัดวัตถุต้องสงสัยเหนือน่านฟ้าอิสราเอลได้ถูกยิงออกมาจากฉนวนกาซาทำให้เสียงเตือนนั้นดังขึ้นบนโทรศัพท์มือถือของประชาชน ด้านโยอาฟกาลานรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลระบุล่าสุดว่าสามารถสังหารนักรบฮามาสในกาซาไปได้แล้วราว หนึ่งหมื่น คน ด้านกระทรวงสาธารณสุขของกาซาก็บอกอีกด้วยว่าปาเลสไตน์เสียชีวิตทะลุแล้ว สองหมื่นเจ็ดพัน คน ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะกองกำลังกองกองทัพอิสราเอลได้เผยแพร่ออก
הצפת המנהרות.
มาได้บอกว่าได้นำท่อ
עוד לא יודעים בדיוק
วางลงในคูที่ขุด
לאן הצינור הזה מוביל, אבל זה איפשהו על קו החוף של עזה.
สำหรับวางท่อ โดยเฉพาะ ส่วนปลายของท่อ ฝังลงไปในพื้นทรายเพื่อส่งน้ำให้ท่วมในอุโมงค์ของ
כאן צה"ל היה צריך לחפור פירים,
ฮามาสในเมืองกาซาซิตี้ทางภาคเหนือหลังจาก
תעלות כאלה שמובילות את הצינור,
ทหารอิสราเอลพบอุโมงค์หลาย
ובעצם הסוף שלו
แห่งในเมืองนี้
זה אחד מפירי המנהרות
และกองทัพ อิสราเอลก็ยืนยัน
היותר גדולים שמצאו כאן ליד כיכר פלסטין.
เมื่อวันอังคารว่าเริ่มปล่อยน้ำ ท่วมอุโมงค์ฮามาสไปแล้วหลายจุด
באופן הזה צה"ל מציף את המנהרות ומזרים מים
อิสราเอลตั้งชื่อ โครงการส่งน้ำท่วมอุโมงค์ในกาซาว่าโครงการแอตแลนทิสและเรียกอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสอันซับซ้อนใต้พื้นดินของกาซาว่ากาซาเมโทร
כדי להשמיד אותן אחת אחרי השנייה.
กลุ่มฮามาสเคยเปิดเผยเองเมื่อสองปีที่แล้วว่าได้สร้างเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินในฉนวนกาซายาวมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร เปรียบเทียบให้เห็นคร่าวๆก็คือเท่ากับความยาวประมาณครึ่งหนึ่งของรถไฟใต้ดินในนิวยอร์กจากฮามาสเข้าปกครองกาซามานาน สิบเจ็ด ปีตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ขณะที่องค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNICEF เปิดเผยว่าตอนนี้มีเด็กๆในกาซามากกว่า หนึ่ง ล้านคนหรือเกือบทั้งหมดของเด็กในกาซาต้องได้รับความช่วยเหลือในการบำบัดทางจิตและมีอีกราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนที่ต้องถูกพลัดพรากจากครอบครัวในระหว่างเกิดสงคราม เจ้าหน้าที่ UNICEF บอกว่าเด็กส่วนใหญ่มีอาการของการวิตกกังวล ไม่อยากอาหาร นอนไม่หลับ อารมณ์แปรปรวน และหลายคนก็วิตกกังวลทุกครั้งที่ได้ยินเสียงระเบิดขึ้นมา และก่อนสงครามนี้จะปะทุขึ้น UNICEF ก็พบว่ามีเด็กราว ห้าแสน คน ต้องได้รับความช่วยเหลืออาการทางจิตในกาซา และตอนนี้ตัวเลขก็เพิ่มสูงมากกว่า หนึ่ง ล้านคนแล้ว นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกด้วยว่า อิสราเอลได้โจมตีใกล้กับกรุงดามัสกัสในซีเรีย ทำให้ที่ปรึกษาของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือ IRGC นั้นเสียชีวิต โดยสำนักข่าว เอส เอ เอ็น เอ ของซีเรียรายงานว่า อิสราเอลได้โจมตีทางอากาศใกล้กับกรุงดามัสกัสเมื่อเช้ามืดวันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น โดยการยิงขีปนาวุธออกมาจากที่ราบสูงโกลัน และพุ่งเป้าตอนใต้ไปยังกรุงดามัสกัส จนเป็นเหตุให้ที่ปรึกษา IRGC ของอิหร่านเสียชีวิต ขณะที่ IRGC ประกาศจะถอนกำลังเจ้าหน้าที่ระดับสูงในซีเรียออก เนื่องจากเกิดการโจมตีจากอิสราเอลอยู่บ่อยครั้ง และนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว การโจมตีทางอากาศของอิสราเอลทำให้สมาชิก IRGC เสียชีวิตแล้วเกือบ สิบ คน หนึ่งในนั้นก็คือนายพลด้านหน่วยข่าวกรอง ขณะที่เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้ใช้อำนาจพิเศษคว่ำบาตรผู้ที่ตั้งอาณานิคมชาวยิว สี่ คนในเวสต์แบงก์ฐานพยายามทำให้พื้นที่ไร้เสถียรภาพ หลังมีพฤติกรรมที่รุนแรงในพื้นที่ ซึ่งรวมถึงคนที่เป็นผู้ริเริ่มเหตุจลาจล จุดไฟเผาอาคารและรถยนต์ต่างๆ ตลอดจนการโจมตีประชาชนและสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างๆด้วย การคว่ำบาตรดังกล่าวรวมถึงการปิดกั้นเส้นทางการเงินและห้ามเดินทางเข้าสหรัฐ ซึ่งประกอบด้วยเดวิด ชวี ชาสได ไอนานทาจิล ชาลอมซีเชมาน และยีนอนเลวี ทำเนียบขาวระบุว่าได้แจ้งให้รัฐบาลอิสราเอลทราบถึงแผนการดังกล่าวแล้ว ก่อนที่จะออกมาตรการคว่ำบาตรนี้ออกมา แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าการคว่ำบาตรแค่นี้ก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ใดๆเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการ TNN World Today นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดนะคะ รวมทั้งคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ